สวัสดีค่ะ พี่อ้อยนะคะ พี่อ้อยทำอันนี้นะคะ พี่อ้อยไม่ได้ทำคลิปเนาะ เพราะว่าพี่อ้อยเคยทำไปแล้วเนาะ อันนี้เป็นมะขามป้อมนะคะ พี่อ้อยเอามาดองนะ ดองเอ่อ ดองทิ้งไว้สามคืนนะคะ เพื่อไม่ให้เขาคืนเนาะ เสร็จแล้วพี่อ้อยก็มาแช่อิ่มนะคะ ตัวนี้ไม่ต้องแช่น้ำปูนนะคะ อ่า คลิปก่อนนู้นพี่อ้อยแช่น้ำปูนเนาะ แต่คลิปนี้พี่อ้อยไม่ได้แช่ ก็ อ่า ออกเค็มนิดๆนะคะ แล้วก็ หวานหน่อยๆนะคะ ไม่หวานมากเพราะพี่อ้อยทานหวานไม่ได้เนาะ ก็ ชุ่มคอดีค่ะ อร่อย ไม่ได้ใส่สีนะคะ เพราะว่าใส่สีก็เขาก็จะสวยไปอีกแบบนึงเนาะ ที่เขาขายทั่วๆไปเขาใส่สี พี่อ้อยทำทานเองนะคะ ไม่ได้ใส่สี อันนี้เป็นมะขามป้อมที่น้องแป๊ดส่งมาให้พี่อ้อยตอนนั้นเนาะ ทานไม่ทันนะคะ ก็เลยเอามาแช่อิ่มดีกว่า อันนี้เดี๋ยวจะเอาเข้าตู้เย็นเนาะ พี่อ้อยไม่ได้แช่น้ำปูนเนาะ ก็เลยจะเหี่ยวๆ แต่ก็ก็กรอบนะคะ เพราะเนื้อมะขามป้อมโดยรวมเขาก็กรอบอยู่แล้วเนาะ ก็เลยไม่จำเป็นต้องแช่มะเอ่อน้ำปูน ผิวไม่ค่อยสวยนะคะ เพราะว่า พี่อ้อยน้องส่งมาให้พี่อ้อย <coughs> ก็อยู่ไปรษณีย์มาแล้วเนาะ แล้วเสร็จแล้วพี่อ้อยก็ ไม่อยู่บ้านอีก กว่าจะได้มาเปิดกล่อง ก็ ผิวก็ได้ประมาณนี้ แต่รสชาติก็ยังคือมะขามป้อมเหมือนเดิม นะคะ แล้วก็ อ่า ถ้าถามพี่อ้อยว่าอร่อยไหม พี่อ้อยพี่อ้อยคิดว่าอร่อยนะคะ อร่อย เพราะว่าตัวเราลำพังตัวเราเราก็ชอบมะขามป้อมอยู่แล้วเนาะ อันนี้ มันผิวเสียเนาะ พี่อ้อยก็เลยตัด เลาะผิวออก ตัดทิ้งไปนิดๆ มาค่ะ มาทานด้วยกันค่ะ มะขามป้อมแช่อิ่ม เนาะ เดี๋ยวพี่อ้อยจะลงรายละเอียดไว้ที่ใต้คลิปนะคะ ว่าวิธีการดองนะคะ แล้วก็ การทำแช่อิ่มเนาะทำยังไงอะไรยังไง เดี๋ยวพี่อ้อยลงเอาไว้ใต้คลิปนะคะ ก็ขอบคุณนะคะ ขอบคุณน้องๆที่เข้ารับชมคลิปนี้นะคะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เนาะ คอมเมนต์ใต้คลิปพูดคุยกับพี่อ้อยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณค่ะ